นะ
ชื่อเลยนะที่มันเป็นตลกอ่ะ
แล้วใครใครใคร เป็นตลกใครฮะใครฮะ ฮะอ้าวเตะกูทำไมอ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมอ่าสวัสดีครับผม
บ สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June ครับ episode ที่ทุกคนขอร้องมา
อืม
จนกูรำคาญชิบหายเลย วันนี้เรามาอยู่กับนักพากย์ที่หล่อที่สุดในปัตตภี
นะจ้าขอบใจจ้า
พี่หนึ่ง
ครับผม
ภัทรวุฒิสมุทรนาวี
ครับผมสวัสดีครับ
นะฮะ ทำตามคำขอแล้วถ้าใครบ่นอีกกูจะตามไปเหยียบหน้ามึงถึงบ้าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นใจเย็นไม่ทำอะไรอย่า
เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นซะอย่างนั้นเพิ่งเพิ่งฉีดยามาแม่งขึ้น
อย่าอย่าหยาบคายอย่าหยาบคาย
โอ้โห ก็มาเด้ก็มาเด้เออประมาณนี้อ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับพี่หนึ่งครับ
อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีครับผม
สำหรับวันนี้ครับเราก็จะได้มาคุยเรื่องลึกๆลับๆของพี่หนึ่ง แง่มุมที่อาจจะ บางคนอาจจะไม่รู้พี่หนึ่งกับพี่จูนเนี่ยครับรู้จักกันมาเท่าไหร่พี่หนึ่งประมาณ
เริ่ม เริ่มรู้จักกันครั้งแรกนี่ประมาณปีสามเก้าไหม
เออเนอะปีสามเก้าตอนนี้ปีอะไรสี่เก้าห้าเก้ายังไม่หกเก้านะถ้าหกเก้านี่ชอบเลยนะหกเก้านี่เป็นท่าที่ชอบเลยนะเออคุณนะแล้วคุณนะเข้าใจนะเออ
สามเก้าที่เราเจอกัน สามเก้าสามเก้าประมาณนั้น
สามเก้าสามเก้าก็ตอนนี้ก็
สามเก้าสี่ศูนย์ เจอกันที่
อืม
ตึกยูทีเอ่อ
ที่ไหนวะ ยูทีวี
อ่าใช่ใช่ ยู ที วี
คือตอนนั้นพี่หนึ่งก็พากหนัง
อ่าภาค
ผมพากกีฬา
ภาคที่ ยู ที วี
ใช่ไหมผมพากกีฬาบรรยายกีฬาอยู่
อืม อืม อ่า
แล้วผมก็เดินเข้าไปดู
อ่า ตรงนั้นคือช่วงนั้นที่พี่ออกมาจาก ไอ บี ซี
จ้ะ
อ่าแล้วมาอยู่ ยู ที วี
จ้ะ
อ่า
อ่า
แล้วจูนก็ไปแทน
<laughs> ไม่จริงผมที่จริงไม่ผมไปผมโครงการแลกเปลี่ยน
<laughs> โครงการ โครงการแลกเปลี่ยนนักพากย์
ไม่ผมผมไปแทนใครผมไปแทนใครกันนะผมไปแทนพี่ใช่ไหม
เอาใช่สิใช่โครงการแลกเปลี่ยน
เออ เออ จากตรงนั้นมาวงจรอุบาทก็เลยเริ่มต้นขึ้นนะ
เออ อืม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 
ก็เลยได้กลาย
แล้วเราก็จูนก็เริ่มภาคใช่ไหม
ใช่ครับ
สามเก้า
แต่ตอนนั้นคือผมภาคกีฬามาบรรยายกีฬามาหนึ่งปี
อืม อืมอืม
เออ
มวย
มวย
อืม
ฟุตบอล
อืมมวยปล้ำด้วย
เลือก มวยมวยปั้มไม่ไม่มวยปั้มไม่ไหวต้อง
ปล้ำปล้ำปล้ำอย่างอื่น
เมียผมดูอยู่
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ได้ดิไม่ได้
เมียพี่ก็ดู
อ่า พี่พี่ป้อมฮะ ฝากด้วยนะชวนมาจำไม่ผม โอ้ผมว่าผมไม่อยากไปผมไม่อยากไปไอ้จูนไปเธอไปเธอมันดีนะน้องมันแหมสบายตัว
โอ๊ย
ไม่ไปไม่ไปผมผม
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อ
ไม่ผมเน้นชวนดื่มอย่างเดียวอ่าน้ำชา
อืม
นะเป็นเป็นเรื่องของน้ำชาไป อ่ะ
อ่ะเขาเรื่องเขาเรื่อง
<laughs> จริงมันเข้าไปตั้งนานแล้วโอ้วันนี้พี่หนึ่งมาทำอะไรฮะ
เอาวันนี้มามีสัมภาษณ์นิดหน่อย
ก็นี่ไงกูสัมภาษณ์พี่อยู่เนี่ย
อ่าสัมภาษณ์สองสัมภาษณ์เลยวันนี้มึน
เออ สอนสัมภาษณ์
ตอนนี้ง่วงมาก
ดังใหญ่แล้วอ่ะคุณอ่ะโอ้โห
อาจารย์ขอบใจมาก
น้องๆที่
อืม
ติดตามพี่หนึ่งนะฮะโอ้พี่เห็นใน Facebook เนี่ยอุ้ยหล่อชิบหายอีกแล้วกูพี่กูเอ้ย
หรอ
<laughs> เอาเอากับเขานะ คือโอ้โหตอบทุกเม้น
อืมอืม
ใครโพสต์มาเข้าไป เหมือนกับให้กำลังใจ
ก็สนุกสนุกเพิ่งเล่นมาสามสามเดือนเอง
สนุกสนุก สามเดือนเออเพราะเอาใหญ่เลย
นะสนุกสนุกดี
เล่นเลยนะติ๊กตงติ๊กตอก
อ่ะไม่มีไม่มีที่ตอกนี่ดูอย่างเดียว
เหรอ
อืมสมัครไว้ดูอย่างเดียวดูคลิป
อืม สมัครไว้ดู
ดูดูเลขดูเลข
ติ๊กต็อกมีเลขด้วยเหรอ
เลข มีโอ้โห
อ้าวใครไม่รู้นะพี่หนึ่งนี่เป็น
ทุกสำนัก ทุกสำนัก
เป็นนักคำนวณมืออาชีพ พากย์หนังนี่เป็นงานรอง
เออเอออดิเรกภาคหนังอดิเรก
แต่เป็นนักคำนวณเนี่ยเป็นมืออาชีพ
อืม คำนวณ
ทุกสิบหกวัน
ถอดสมการ
ถอดสมการอะไรก็ไม่รู้
เป็นอาชีพ
ย้ายฝั่งซ้ายมาขวาขวาไปซ้ายบนล่างโต๊ะเต็ง
อืมอืม อืม
อะไรประมาณนั้น
ให้หมดเวลาละพอพอ
เฮ้ย ทำไมทำไมหมดไวจังวะ อ้าวก็ คือจริงๆแล้วพี่จูนเนี่ยครับ ก็อยู่เจอกับพี่หนึ่งบ่อยๆ ในชั่วโมงนั้น แล้วก็ถามพี่หนึ่งอยู่เสมอตอนที่เรามารวมกันอยู่ตอนตอนที่เป็น
อืม
ยู บี ซี
อืม
ใช่ไหมเราก็แยกกันไป ตอนนั้นพี่อยู่
อืม
ยู ที วี ผมอยู่ ไอ บี ซีแล้วมันก็
อ่า
merge กัน
merge กัน
กลายเป็นยูบี
มาเป็น U ยู
ซี
บี ซีใช่
ซึ่งก็คือ True ในทุกวันนี้
อืม True Vision
ซึ่ง พี่หนึ่งก็ยังอยู่
ก็ไม่ไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ออกมาแล้วเขายังเขาไม่ให้เข้าตึกเขายังไม่กลับเข้าตึก
ออกไป เขาไม่เข้าตึกไม่แต่เขาให้ทำงานนี่เขาให้ทำงานเขาให้ทำงาน
ด้วยสถานการณ์โควิด ก็ก็ส่วนหนึ่งก็คือ work from home
จ้ะ
ภาคจากบ้านแต่ว่าพี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ลง
แล้วพี่ภาคยัง
พี่ไม่ได้ลงอืม
เชี่ยแม่งกล้าดียังไงวะ
ก็
ฮะกล้าดียังไง
เปลี่ยนบรรยากาศ
ฮะกล้าดียังไงมาตัดพี่หนึ่งกูทิ้ง
<laughs> จัดการหน่อย
ฮะ ใครดีบอกชื่อมา
<laughs> ไม่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่เอาตัวเองให้รอดก่อน ผมก็ปิดมาสี่เดือนแล้ว
อืมอืมเหมือนกันใช่ไหม
ช่องสาม นี่ถ้าเกิดไม่มีงานตรงนี้นะ
อืม
แม่งไม่รู้จะกินอะไร
อยู่ใต้สะพานลอยด้วยกัน
เฮ้ยมันจะไหวสะพานลอยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้อยู่นะ
เออ
ก็ต้องใต้ต้องใต้สะพานลอยต้องแอบเขาเลยนะเอออ่ะ
อืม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  ลำบากกันหมด
หนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่พี่หนึ่งเจ๋ง สำหรับพี่เลยนะ บางคนอาจจะไม่รู้ การบรรยายสารคดีของพี่หนึ่งเนี่ยเป็นเอกอุ
อืม อ๋อ
เป็นเอกในประเทศเหมือนกันอันดับต้นๆเลยนะครับเลื่อมใสเลื่อมใส
ขอบคุณขอบคุณ อืมขอบคุณคุณโจจะยกยอข้ามากเกินไปแล้ว
เลื่อมใสเลื่อมใส เลื่อมใสเลื่อมใสเสียงเราเป็นแบบนี้กันจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ตายหาแล้ว
ออกมาก็แวะแวะแล้วอะ
โอ้แวะว่าร้องอย่างนี้เลยว้าว้า
แวะ
ทีเด็ดกว่า ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรหัวเราะอย่างเดียว
อืมอ่ะสารคดีเราที่ต่อ
สวัสดีอ่ะสวัสดีต่อ
อ่า
คือพี่หนึ่งเนี่ยมีความสามารถ ในการบรรยายสารคดีที่น่าฟังนะครับแล้วก็ พี่เชื่อว่า มันยังอยู่ในช่อง Discovery Channel แน่นอนน้องๆก็ลองไปหาดูเอานะครับ ที่เด็ด
Animal Animal Planet
Animal Planet
ของ True ก็ยังน่าจะยังมีอยู่เพราะว่าเขาก็วนๆหนังไปเรื่อยๆช่วงนี้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้
Discovery Channel นะฮะ เขาวนก็ตอนนี้ ช่วงวนฉายวน
อ่า
ห้าเรื่องฉายวนเลย
ใจวน
ทั้งวัน <laughs> จองตั๋วครั้งเดียว ยี่สิบบาทนอนหลับยาวสบายอืม
เออ อืม ไป ความสุขในบ้าน
และอ่ะมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันครับโควิดครับพี่หนึ่งมีความคิดเห็นอย่างไรกับ
จ้ะ
โรคโรคจันไรนี่
อืม โลกจังเลย
อืม
ก็ จริงๆแล้วมันถ้าเราศึกษาจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้น่ากลัวเลยก็คือ มันก็คือไวรัสหวัดนั่นเอง
ไวรัสหวัด
เออไวรัสหวัด
ไวรัสหวัด
ก็มันก็หวัดแหละก็คือเขาหวัดหวัด
อ๋อใช่ใช่ใช่ อ่า
อ่าไวรัส
ก็เป็นหนึ่งสายพันธุ์
สายพันธุ์หนึ่งแค่นั้นเอง คือถ้าคุณแข็งแรง สุขภาพคุณแข็งแรงมันก็ไม่เป็นอะไรไงคุณก็ไม่เป็นอะไรคุณไม่ถึงแม้คุณจะป่วยคุณติดรักษาก็หาย
อืม อ่า
อ่าเพราะร่างกายเราทุกคนมันมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
นี่
ที่ที่ที่ป่วยที่หนักที่ล้มกันหรือว่าเสียชีวิตนั่นคือเขา โรคประจำตัวเขาเยอะ
อืม
สุขภาพไม่แข็งแรงอยู่แล้วไง
แล้วก็ปล่อยปละละเลย
อ่า
อ่าไม่ดูแลตั้งแต่
ภูมิไม่มีอยู่แล้ว
คือไม่ปละ
ใช
คือไม่ไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มมีอาการก็นึกว่ากูแม่งไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายเรียบร้อยเลย
่ใช่ ไม่ดูแลตัวเองอืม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 ใช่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  คือร่างกายมันแย่อยู่แล้วไง
อ่า
พอตรงนี้เชื้อนี้ปั๊บเข้ามาปั๊บก็ล้มเลย
อืมก็คือทางที่ดีเนี่ยถ้าเป็นอะไรซะก็มียามีอยู่ก็
เป็นอย่างนั้นอืม กินไปตามตามอาการรักษาตามอาการ
ตามอาการ อืมอืม
รักษาตามที่สำคัญคือ จิตอย่าตก
จิตอย่าตก
แค่นั้นเองอย่ากลัวอย่ากลัว
โอ้
แต่อย่าประมาท
สาธุสาธุสาธุ
อืม สาธุ อย่าประมาทและแต่อย่ากลัว
อย่าประมาท และอย่ากลัว
อืมเพราะกลัวมันเป็นเรื่องของจิตไง
นะจ๊ะ คือต้องมีสติ
อ่าอย่ากลัวอย่ากลัว
กลัวอย่างมีสติ
อืม
กลัวได้
อืมอ่ะ
แต่มีสติ
ก็อย่ากลัวดีกว่า
มึงมึงมึงต้องกลัวด้วยพี่
เอาเลย
มึงไม่กลัวไม่ได้เพราะอาจจะคือถ้าเฮ้ยตระหนกหนักนะ
อ่ะอ่ะตระหนกนิดนึงตระหนกนิดนึงตระหนกนิดนึงตระหนกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ กลัวน่ะดีแล้ว
เอากูเชื่อกูเถอะอย่ากลัวเลย
เออ เออเอาไอ้เหี้ยตกลงไม่กลัวก็ได้อะช่างมันอ่ะไม่เป็นไร
เออ
ผมก็ฉีดยาไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
แต่อย่าประมาทอย่าประมาทครับดูแลตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้ดี
แล้ววันนี้พี่จูนก็ได้วัคซีนเข็มแรกไปเรียบร้อยแอสตราเซเนกาก็มาเด้เออ
อืมคือขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้รู้
คือคึกเลยคึก เฮ้ยผมโดนมาตั้งแต่
เจอ อ๋อเหรอ
อ่า
เดี๋ยวมีเข็มสอง
เข็มสองมาอีก
อืม
อืมก็ไม่รู้เข็มสองมันจะมา
อืม
<laughs> เข็มแรกมันแบบคือเหมือนกับโอเค
อืมอืม
คือเบาเบา
เออ
เบาเบาๆไม่หนักเหมือนบางคนแบบบางคนเขาแบบ จับไข้
อืมอืม side effect side effect
เหมือนกัน โดน side effect เยอะแบบเหมือนกับ
ก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เหมือนโดนผีหลอกจับไข้หัวโกรธเลย
เออใช่ใช่อืม
อืมใช่อีกไม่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 คือไม่ไม่ขัดกูเลยเหรอ
อืมไม่ขัดไม่ขัด
ขัดกูมากพี่ อ่ะ ดูนี่
อะไร
ดูภาพนี้ อุลตร้าแมนทริกเกอร์
อืม
ซึ่งกำลัง on air อยู่ทางช่องเจ็ดสีทีวีเชื่อเพื่อเพื่อคุณ
กำลังพากอยู่ กำลังพากอยู่
อ่านะ
อืม
อ่าภาคตัวไหนพี่ถึงภาคตัวไหน
ตัวตัวไหนตัวไหนวะ
อ่าอ่าเฮ้ย
ตัวนี้
เอ้ยตัวนี้นี่
ตัวนี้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 
ผมภาคตัวนี้พี่
อืม
ผมมีความรู้สึกอย่างนี้เราสลับตัวภาคกันไหม ของพี่แม่งน่าจะอย่างเงี้ยหล่อๆกูไปหน้ากูน่าจะไปแบบเนี้ยไอ้แบบ
<laughs> ทำไม เดี๋ยวนี้เขาเขาให้ตามวัยแล้วให้ตามวัยแล้ว
ตามวัยหาอะไรถ้าตามวัยกูต้องไปนี่แหละ
ตั้งแต่รุ่นนี้
<laughs>
<laughs>
โอ้หรือไม่ก็นี่อ้าวกูไปนี่พี่ไปพี่ไปนี่ถ้าตามวัยป๋าไม่มีตัวภาค
อืม เออ อืม <laughs>
<laughs> ชิบหายไอ้ป๋าไปนู่นป๋าพวกนี่พวกโหดๆนี่อ่า
อืม เดี๋ยวนี้เขาก็เพจก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆกันละนักพากย์ใหม่ๆไฟแรง
ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ดีนะมันก็ดีนะ
ก็คือลูกใหม่เข้ามาก็
เออเออ
ดูความสามารถบ้าง
เออ อืมก็ก็คือลูกใหม่อ่ะ
เป็นโอกาสของเขาเป็นเวลาของเขา
เป็นเวลาของเขาแล้วไง
เราก็เป็น <laughs> นักพากย์รับเชิญไปแล้ว
เออเหรอก็โอเค
<laughs> โอเคขอให้มีมีงานเถอะ <laughs> ตอนนี้ยุคนี้
เหนื่อย เออ เหนื่อยน้อยกว่าแต่กูได้ตังค์กว่ามึง
อืมอ่าคือเท่ากันก็โอเคแล้วแต่เหนื่อยน้อยกว่า
เออได้ตังค์อ่า เหนื่อยน้อยกว่าได้ตังค์เท่ากัน
อืมอืม
หรือไม่ก็เหนื่อยน้อยกว่าได้ตังค์เยอะกว่ามึงอีก
อ่า
อ่า อันนี้คือกูใช้แต้มต่อ เหมือนแฮนดิแคป
อืม
ประมาณนี้นะครับอ่ะ
สุขสนานกันไป
สนุกสนานกันไปก็วันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะมีอะไรสอบถามพี่หนึ่งนะครับก็ไปสอบถามแกใน Facebook อย่ามายุ่งตรงนี้นะฮะ
อืม
<laughs> แต่อยากให้ทำอะไรอยากให้พี่หนึ่งทำอะไรหรืออยากให้พี่หนึ่งไปลุยอะไรกับพี่จูนอีกเนี่ย
อืม
บอกมาได้
ก็โลก
ทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งพี่หนึ่งเขาจะรับหรือไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งของเขานะครับนะ
อืม โลกโซเชียลสนุกสนุกครับสนุกสนุก
นะ อย่าไปซีเรียสกับมันนักหนาอืมอย่าไปซีเรียสกับมันนักหนา
อย่าไปจริงจังอ่ะอย่าไปจริงจังกับมัน สนุกสนุก
คือบางทีมีคนมีน้องบางคนนะพี่จูนพากรัวครับในในคลิปเลย
อ้าว
ผมผมตอบไปไง
อืม
ก็เรื่องของกูครับเอออะไรอย่างนี้
<laughs>
ก็
ครับขำไป
ก็ในก็ในคลิปนั้นน่ะมันเป็นคลิปที่แบบเรามานั่งทำงานนี้มันก็มีแบบจุดที่เราต้องเทคเราทำงานเดือนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
พี่จูนพากรัวอ๋อ
อืมอืมอืม
ก็ ก็หลงกูครับเออก็อย่างนี้ไง
อ่า
ก็เอาถ้าอ่อนแอก็ออกไปจากบ้านพี่ซะ นะ
<laughs>
เข้มแข็งเข้มแข็งอยู่บ้านพี่ต้องเข้มแข็งอันนี้คือบ้านพี่ นะคุณจะเดินเข้ามาในบ้านพี่ต้องเข้มแข็งเหมือนกับเดินเข้าไปคุยกับพี่หนึ่งคุณต้องมีความเคารพนบนอบเขา
อืม อืม
คุณจะไปทำเล่นกับเขาไม่ได้
อืม
คุณเห็นเขาใจดีแล้วคุณก็เอาใหญ่เลย อย่าให้เจออย่าให้รู้เดี๋ยวมีเรื่อง
โอ้ย
ถึงที่
จังเลย
อืม
ถ้ารักอยากจะเป็นนักพากย์ก็ต้องฝึก
อืม
วิธีเดียวครับวิธีเดียวก็ต้องฝึกฝึกอย่างเดียว
แม่งไม่มีทางลัดเลยนะ
อืมไม่ทางลัดไม่ทางลัดงานงาน
ไอคนที่รัดไอคนที่รัดเข้าไปได้เนี่ยแม่งก็ อยู่ไม่จริงจังอ่ะ
อืมอืม
มันก็ไปไม่รอดหรอก
งานพากย์หนังคือพูดเลยว่ายังไงก็เป็นงานแบบครูพักรักจำ
อืม นะ
ดูเอาดูตัวอย่างแล้วก็ฝึกฝึกฝึกอย่างเดียวเท่านั้นคุณจะประสบความสำเร็จ
แล้วต้องของจริง
อือฮึ
ถ้ามึงไม่ใช่ของจริงมึงก็อยู่ไปอย่างนั้น
อืมแล้วก็
แบบ
พิสูจน์ตัวเอง
อยู่เหมือนสัมภเวสี
อ่านั่นก็ก็คงประมาณนั้น
อืม นะไม่อยากให้น้องๆ
อืม
เป็นสัมภเวสีอยากให้น้องๆเป็นผีมีสาร
<laughs> พอๆกันแล้วมั้ง
เฮ้ยผีมีสารไม่เป็นไรดิมีที่อยู่ที่สถิตสัมภเวสีนี่แม่งเร่ร่อน
เอาเลย เป็นเจ้าที่ได้ไหมเจ้าที่จะดูดีขึ้นหน่อย
อ่าคุณต้องเป็นเจ้าที่เจ้าที่เจ้าถิ่น มึงไปอยู่ตรงไหนมึงต้องเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่น
อ่าเจ้าที่เออสัมภเวสี
ไม่ไปอยู่ไปอยู่แบบ ขอเศษอาหารกินหน่อยครับขอเศษอาหารเฮ้ยเหี้ยอยู่ไม่ได้อย่างนั้นอย่าอยู่ต้องอยู่อย่างนี้นี่ราชา
อื
อ่า
ม เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ตบด้วยจมูก
ไป ไปไหน
กลับสิ
ครับเลย
เออผมผมผิดไปแล้วครับผมอย่าอย่าอย่า
ซ้อมผู้ต้องหาแม่งเลยดีไหมอ่ะวันนี้ก็ ขำๆนะครับแล้วก็
ครับ
หอมปากหอมคอเดี๋ยวพี่หนึ่งเขาจะมีงานต่อ
อืม
เขาเดี๋ยวนี้เขาโด่งดังเขาก็ลืมพี่ไปแล้ว ทิ้งมีใหม่แล้วก็ทิ้งเก่านะ ไม่ดูแล
ได้หน้าลืมหลัง
ได้หลังลืมหน้า
เอ๊ะหน้าหลังเอ้ย เอาเดี๋ยวโดนตัดอีกไม่พอเดี๋ยวเมมเต็มอีก
โอเค โอเคอ่ะโอเคครับวันนี้ก็
ครับ จ้ะ
เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้าพี่หนึ่งว่าง
อืม จ้ะ
จะคุยเรื่องอะไรที่มัน
น่าจะอันนี้ฟรีเอ่อแต่น่าจะที่ตังละ
อ่า แม่งไอ้เหี้ยกับน้องกับนุ่งจะเอาอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเอาเอาโอเควันนี้กราบขอบคุณพี่หนึ่งครับที่
<laughs> โอเค จ้าจ้าจ้า ยินดีจ้ะ
มาให้น้องนะครับแล้วก็
ครับมาให้น้องปูยีปูยำ
ทำตาม ผู้เยี่ยผู้ยิ้มยำหากูจะโดน ให้น้องๆเขาได้หายคิดถึงแล้วก็ได้รู้มุมมองว่าพี่หนึ่งเนี่ยเป็นนักพากย์สารคดีที่เก่งเป็นนักคำนวณที่ดี
<laughs> จ้า
มีงานภาคเป็นงานรองเท่านั้น อ้าวอย่าลืมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนร้านอาหาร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 ร้านอะไรร้านอะไร
ดัง อ๋อร้านอาหาร ฝากร้าน
อะไรอะ
เอ่อ ร้านอ่าร้านภรรยานิดนึง
ชื่อร้านอะไร
ถ้าใครถ้าใครชื่นชอบอยากทานหมูทอดอร่อยอร่อยก็ร้านหมูทอด หมูทอดโคตรอร่อยบายป้าป้อมครับ
หมูทอดโคตรอร่อยอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะ
<laughs> ฝากไว้นิดนึง เอ่อแถวแถวเสนาครับแยกเสนาพหลโยธิน
ผลโยธินแยกเสนา
ใกล้ใกล้แยกเสนาเลยอ่า
ใกล้แยกเสนาฮะโทรเบอร์โทรศัพท์ฮะ
เอ่อเบอร์โทรศัพท์ไม่ไม่ไม่รู้
เอ้าเฮียมึงไม่ให้เบอร์โทรศัพท์แล้วเขาจะรู้ได้ไง
<laughs> เอาแค่นั้นแหละแหมเด็กเขารู้เขารู้เขากดชื่อมันก็ขึ้นมาแล้ว
จริงเหรออ๋ออ๋อ
เออเออ
คือมี
หมูทอดโคตรอร่อยบายป้าป้อมเดี๋ยวเมมมันจะเต็ม
ไม่เต็มอันนี้ได้ร้านนี้ได้ร้านนี้โอเคอ่า
อีก อ๋อ อ๋อ อ่า
อย่าลืมหมูทอดป้าป้อมนะฮะ แฟนพี่หนึ่งจัดการ
ลองไปชิมดู
โอ้โหอร่อย
อ่า
อยาก
กินแล้วเหรอ
บางบางไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็พูดไปก่อนดิ
กินแล้วกินแล้วอร่อยพี่อร่อยอร่อย
เออ
อะไรเออช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ต้องช่วยหน่อยดิเออ
กินแล้วกินไปสองกิโลแล้วพี่
คือ พออะไรไอ้เหี้ยเออคือถ้าสมมติว่าใครอยากจะเจอพี่หนึ่ง แวบไปอาจจะเจอถ้าไม่เจอก็ฝากของไว้
ก็คือไม่เจอ
ก็คือไม่เจอฝากของไว้เซ็น
อืม เอาไว้อ่าเอาไว้เซ็นได้
อ่าอยากได้ลายเซ็นพี่หนึ่งปึ๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็อีกทีหนึ่งไปซื้อใหม่
อืม จ้า
แล้วก็ไม่
ฝากไว้ประมาณสามเดือนจะได้จะได้จะได้ลายเซ็น
เหี้ยบูดพอดีอ่ะโอเคเดี๋ยวเลิกเถอะ
จ้า
อ่ะแต่อย่าลืม หมูทอดป้าป้อม
อ่า
อ่าโคตรอร่อย
โคตรอร่อยด้วย อืมขอบคุณมาก
นะฮะ อ่ะ
จ้ะ
ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ
จ้าขอบคุณน้องจูนมากจ้ะ
และกราบสวัสดีน้องๆครับขอให้โชคดีนะครับ
จ้าสวัสดีครับผม
ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนโชคด
สู้ๆ
ี